เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  อยู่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  อยู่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  ขอบคุณครับขอบคุณน้าน้ำครับ พลังโลกโซเชียลครับนำพาเข้ามาพอกัน
My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid and my dream.
ใช่หรอปะ
นี่เวลาเขา สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดี หมายคลองขุดใหม่ครับ วันนี้เข้าหมายกับนายวินัย มากันสองคนครับ
สวัสดีครับ
ไม่รู้จะเป็นยังไงวันนี้ วันนี้เรา เหมือนผมมาแก้มืออ่ะ <laughs> เอาง่ายๆว่ามาแก้มือก็ได้นะครับที่เพราะที่นี่ผมมาสองรอบ ผมไม่เคยประสบความสำเร็จเลยกับปลานิล มันยังคาใจครับ วันนี้ ผมก็ต้องกลับมา นายวินัยไม่เคยมา ก็อยากมา แกอยากมา ผมก็อยากมาแก้มือ จัดไปวันนี้
ใจตรงกันก็เลยต้องจัด
ใจตรงกัน วันนี้มันก็เลยเกิดขึ้นครับ ทริปนี้ มันครับ ชมกันยาวๆครับวันนี้ ผมว่ามันต้องมีอะไรดีๆอ่ะ โอเคครับ ผมลงหน้าดินไปหก แล้วก็จะมีเบ็ด อกไก่อีกหนึ่งเป็นเบ็ดใหญ่นะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง เราจะอยู่หมายเดียวยันเลิกหรือว่าเราจะอยู่สักสามสี่หมาย <laughs> ตามชมเลยครับผม
ขณะนี้เวลาเจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีครับ ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ มาลุ้นกันครับว่า ปลารับแขกตัวแรกหรือว่าจะโดนอะไรใหญ่ๆไหม ลองดูครับ ติดตามชมครับผม
แจ๋ว โอ้ มาแล้วครับตัวแรก อู้หลุดครับ ผักนี่ ตะเพียนน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลากินเลย ตีแล้วตีแล้ว ตบชวาก็มากวนอีก เอาไปเห็นโคตรไป ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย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  เอาให้ชัวร์ขอให้ชัวร์ ไม่ใช่ชัวร์ก่อนแชร์นะแต่ให้ชัวร์ก่อนวัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วน่ะสายออกแล้ว ตรงไหนเนี่ย สายแล้วน้ำ แล้วน้ำนี่ว่าปลากิน
มีตัวไหม
มี
ปลาอะไร
เป็นหนัก
โอ้แต้มแรกครับตะเพียน สวยสวย
นะ เพิ่งได้ ตัวที่สามครับ แต่เป็นตัวแรกที่จะได้เข้ากระชัง <laughs> ก่อนหน้านี้หลุดอย่างเดียว ฝั่งนู้นจริงๆด้วย อยู่ฝั่งนู้นจริงๆด้วย เกือบหลุดมือ มือดีกว่า กำปลาไม่เคยอยู่หรอก
สบายต้องไปหมายรถบัส
เฮ้ยย้อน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 นี่ไง คันคันกลางนั่นไงนั่นไงกระตุกอยู่นั่นไงมันมันหย่อนแล้วกระตุกแล้วติดแล้วติดแล้ว เฮ้ยมีน้ำหนักอ่ะ อะไรไม่รู้ มาเหรอ เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ ปลาดินเหรอแฮกเกอร์ สุดยอดครับ มากับความดังเลย พี่น้องเอ๋ย ผ่านมาเกือบสองชั่วโมงแล้วครับเนี่ย เพิ่งได้ปลาตะเพียนตัวเดียวครับ แล้วจะรอดูอีกสัก ครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าไม่มีผลงานแบบเด็ดๆใหญ่ๆก็คงต้อง ย้ายหมายครับ แต่ก็เป็นเหมือนกันหมดนะ ซ้ายก็เงียบ ขวาก็เงียบ นานาที่นั่งแถวนี้ ยังไม่มีใครได้ยกปลาสักคนเลย
ถ้าไปจะไปตรงไหน ปลานั้นน่ะ
อ๋อไอ้นี่เป็นไหลไปชนมันเหรอไอ้คานมันเหรอ นึกว่าปลา
เอ้ากินปลา เอ้า ปลาขยง
ตั้งนานแล้ว
กินจนท้องป่องแล้วเหรอ
กินตั้งนานแล้ว ก็ก็แก๊กๆกินตั้งนานแล้วนี่ชั่วโมงแล้วอ่ะ
เราลงเบ็ด เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ดตอนนี้ เก้าโมงแปดนาทีครับได้มา สองแต้ม
แค่
แต่ผมยังแห้วอยู่นะครับ เก้าโมงครึ่งครับถ้า ยังไงก็อาจจะย้ายครับ เพราะว่ามันเงียบเหลือเกิน แกงไก่มาแก้สู่ฉันกินไป
อ่าต่อยแล้วคันเล็กคันเล็กต่อยแล้ว นั่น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 
ติดตัวไหม
ตีแล้ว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  เออ
โอ้
เอามาแช่ก่อนอย่าเพิ่งโชว์ในใกล้น้ำ
นี่ครับ
นี่แหละตัวนี้แหละที่มันกินเบ็ดอ่ะ
กี่ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบเอ็ด
สอง สองชั่วโมง
นี่เก้าโมงกับ สิบโมงแล้วยังเพิ่งได้ตัว ปลากินอยู่ข้างลิง ใกล้กันนิ่ง
ไกลกันแล้วไกลกันแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เร็ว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  อยู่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 
ใกล้กันนิ่ง
ไกลกันแล้วไกลกันแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เร็ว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  อยู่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  เอาได้เดียวในแม่ละ ปลาอย่างปลานิ่นบ่
ไม่รู้กินน้ำเลย โอ้ยติดติดติดต่อดิโอ้ย ต่อดิ
ดิ้นเลยเหรอ
ติดป้าอยู่ เอ๊ะ ที่ดีวะ ตรงก่อน นี่ครับตรงถูกแล้ว ป้าเนี่ย ถ้าดึงแห้งอยู่ดิดึงดูอ่ะ ครับ ดึงลงไปครับแห้งอยู่ดิ ครับ
ไปยกไปยก ซักเกอร์เหรอวะ
โอ้ยยานปวดดิ เปียกก็เปียกละมันมีหยังนั่นดอก
ละย้อนละไม่ยาวดอก เปิดสาย อุ้ย กด ไปไป เอ้ยมันของรักในไทย เรียบร้อยครับ ปวดเอาปวดเอา เสียดายครับหลุดไปแล้ว
ง้างเลยครับ ง้างก็เพราะอะไร ง้างไม้นี่แหละ
พ้นกับ งานพ้นดินกับไม้เหรอ เสียดายครับหลุดไปแล้ว
หนักมืออยู่ดิตอน ดึงมันน่ะ
ง้างสองตัวเลยไม่รู้เกี่ยวง้างปลาหรือว่าง้างตอ โอ้ยดึงคันจนร่วงน้ำ กระโดดน้ำไปเลยอะ กระโดดเสาไม่ใช่กระโดดน้ำ
มาดูหน่อย เอาย่างย่างย่าง เอาย่างไว้ให้เฮ็ดส่งซัก
โอ
หาห้กเทื่อไม่ได้ยักตัวเอา
ว่าอย่าง มาดูมาดูหน่อยไอ้เจ้าเขา
สาธุ เอาหวัดดี
ได้จัดจาน
หวัดดีนะนามครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาขอบของฝากป๊าดโถ
มาดูมาดู
มาดูน้อย
เดี๋ยวว่าจะใส่
ตัว
เดี๋ยวมาจะใส่นี่
โอ้มันตัวน้อย
อืม ได้เสยวะ เมื่อกี้เมื่อพัดลงไปเล่นน้ำหันปลา
นี่วะ
ลากเบ็ด
ได้วะ
ต่อต่อ
บอมันเข่าต่อ
ปลายัง
ตึ๊ก ดึงเบ็ดตกน้ำไปพุ่น เอาว่าได้หลุด
อืม กัดหลายเทื่อบ่โดนกัดเป็นสิบ
นี่แหละแนวใด นี่ได้
ได้ต้มได้ต้ม
ตกปลาหน้าดินยังคือได้มีแต่ปลาโดอ่ะ
มาดูแว้น
เด็กแว้นเด็กแว้น กัดดีหลายเอาไว้เลย
ขอบคุณ
อู้สวายอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้าน้ำครับ พลังโลกโซเชียลครับนำพาเข้ามาพอกัน มันก็เกลียขี้ดินครับเนี่ย
เดี๋ยวล่างเอา
เออเดี๋ยว เดี๋ยวได้ล้างนี้ดอกเอาเก็บมันออกก่อน ของฝากขอบคุณน้าน้ำครับนี่ ได้
แดดเดียวไปเลย
ได้แดดเดียวเดี๋ยวเราจะหมักไว้เลย ตากใส่หลังรถเราไว้ <laughs> สี่ตัว ชะโดป๊อก ไซส์ ประมาณสักสามสี่ขีดอุ้ยกายขึ้นอีกแล้วนุ่น
ตัดไหนนี่ตัด
ตัดเลยเลาะหัวอ่อนละเลาะเกลือนั่นออกเลย เออนั่นแหละ แบบนั้นแหละ เจ้าทั้งสันทั้งไหนมันเห็ดก่อนทั้งสันเนี่ยน่ะโอ้
เอ้า นึกว่ามันสองคมตัวนี้ สองคนสองคม
โอ้ย
แชร์ก่อนนะว่า
เออ
เอามีดหมอผมมามาผ่าหลังมัน
ทำเหมือนแม่ค้าเลยเนาะ เขาป๊อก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 พอรับเงินแล้วอ่ะ
มีไหม
ปัง เพี้ยน
เพี้ยนโอ้ยดึงอย่างแรงแต่ปลายแต่ว่าคันมัน คันมันเล็กเนาะ
คันมันเล็กคันอ่อน โอ้ สามเท่า
พอแล้วมันน้อยมันหมาน
หมาครับหมาครับ รองัด วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา มามา มาอย่ามาอย่าให้กิน เดี๋ยวเอ้ยไม่ต้องไปนั่นไปแล้ว ขึ้นมารถเออ โอ้ กระมัง ไม่ต้องเลยไปรอดหน้ารอดหลังแล้วพอรอดแล้ว หายเลย
กระมังกระมังน้อย กระมังเนี่ยกระมังใหญ่
อ่า
ตอนนี้มีสามคันนะ คันเล็กสองคันใหญ่หนึ่ง เห็นมันตอดอยู่เนี่ย
ป้าดป่ายัง เออพี่น้อง ดูพี่กลดูพี่กลนี่ ป้าดหมานแท้
แต้มแรกครับแต้มแรกมาเห็นตะกี้เนี่ยแต้มแรก
โอ้
ไซโลไซโล
แบ่งมาทางนี้น้ำแน่ เฮ้ย เห็นปลาโดตากแดดนี่ว่ามันก็เลยบ่ได้กินปลา ก็เป็นตะทอดแซ่บแท้ โอ้ยเหมือนไอ้บัตรอยู่มือนกันแต่ว่า โอ้
ได้บ่ล่ะ โอ้ ปลาขยง
เออ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ละเฮา โอ้ อืมอืมเดี๋ยวไปละลานเขา อยากให้เขาเก็บก็บอกดีๆ อ่ะพี่น้อง เราคงต้องลากันเพียงแค่นี้ครับ วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จเลย ปลานิดๆหน่อยๆแต่เราก็สุขใจครับเมื่อได้ออกหมาย ไปไหนพี่นายบ๊ายบายครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ พรุ่งนี้ ยังไม่ยอมแพ้ครับ อาจจะมีไฟล้างตาครับ แต่ที่ไหนยังไม่รู้ครับผม